ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับด้วยค่ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับพวกเราสามคนอีกแล้วใน Roblox กันอีกเช่นเคยยูฮู
ชื่อไอติมเลยนะ
ยาวไปยาวไป
พี่โฟเกตช่วยหนูด้วยได้ไหม
วันนี้เราก็มีแขกพิเศษมาด้วย ชื่อไอติม
พี่โฟเกตช่วยหนูหน่อยได้ไหมหนูกลัวเดี๋ยวหนูก็เหยียบหัวพี่โฟเกตเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเข้าเข้าวันไหนอะ
Player สี่ player ก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เอาเอา
ขอโทษนะ
ให้มันเข้าไปเออไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไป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 ไอ้
โอ้โอ้
ชนแล้ว
ต่อนะ
พี่โฟเกตอย่าชนพี่โฟเกต
อือหือ
ห้ามไม่กดเล็บนะห้ามกดนะห้ามกดนะ
ถ้าถ้ากดลิฟต์ก็คือมันออกเลยนะ
แดงนะไม่งั้นไอติมจะเห็นไหม
อืม
โอเค
หนูกลัว พี่โฟเกตได้ไหม
กลัวแล้วเข้ามาทำไมเอ่ย
ได้ได้ได้
รู้รู้ไหมว่าน้อง ห้องกว่าเรา
น่ากลัว
เสียงมันแตก
หากุญแจเพื่อ
นะ
เพื่อเปิดประตู
พี่จิจาช่วยหนูด้วยหนูกลัว
ในพูดใช่ไหมใช้
มันจะตื่นเลยอ่ะ
ใช่มืดตื่นเลยอะ เอ้าเอ้า
เดี๋ยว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 
เฮ้ยตอนนี้มีแต่ไฟฉายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจอเจอพริกเจอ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 กุญแจ
เฮ้ย เก็บเลยเยี่ยม
จริงดิ
นี่
ไอ
นี่
แจน
ติมไม่ใช่ตามพี่โบ
กุญแจ กุญแจอยู่นี่อยู่ที่มือกันดิ
ไปไปไป
นี่
ไปเปิดตรงนี้เลย เขาบอกให้เปิดเนี่ยเปิดดูนะ
เปิดกุญแจ เปิดกุญแจ เปิดกุญแจเลย
ก็อยากกดที่แชทโรบอท
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเอาไปสิไปหาที่พี่พี่เขาเลย
เดินมาเลยธิดา
มันเดินช้าจังเนี่ย
ไม่รอนะ
หากุญแจสีเทาก่อนหากุญแจก่อนหากุญแจ
เรากลัวมัน jump scare ตรงนี้แหละ
ฮัลโหล
เฮ้ยมีผี
นี่จ้ะ
ห้องแรกมี
เล่นให้หน่อย
ห้องแรกมีผีด้วยอ่ะเคยรู้
เดี๋ยวเราไปหากุญแจกันก่อนนะ
อ้า น่ากลัวจังเลย
ปะไปกับเรานั่นแหละ ไม่เคยเกรงกลัวใคร
เอาแล้วน้องหายไปไหนเนี่ยไม่ตามมา
โอ้เดินหลงทางไปแล้วน่ะ
หนูกลัวพี่จ้า
ปะ
จริงเดินตามไปเลย
เฮ้ย
ถ้าจริงเดิน
มาเร็วดิอ้อละเหยกันอยู่เนี่ยฮะเก้น
โอเคไหมเดินตามพี่เขาไปเลย
นี่ไงทางออกนี่ไง
เอ้ย เฮล
รอด้วยพี่โฟเกต
เขาบอกว่า help ด้วยอ่ะ
อืมอย่าอย่าตะโกนคลิปวิดีโอพี่
น่ากลัวว่ะ น่ากลัวเอ้ย
น้องนี่แหละ
เอ้ย เราเห็นอะไรอ่ะ จ้านี่ไง กุญแจ
อ้าวจำเรื่องแก
เราเจอกุญแจแล้ว
เจอ
เราได้กุญแจแล้วเราได้กุญแจแล้ว
นะ
เราได้กุญแจแล้ว
มาเร็วเดินมานี่เร็ว
เร็วเร็วเร็วไปแล้วปะ
หนูไม่อยาก
ไปไปไป
อยู่กับเออพี่ธิดาไปนะ
ไป เดี๋ยวเราไปหา
เฮ้ย
ชีดาช่วยด้วยชีดา
มาเร็วมาเร็วเดินตามพี่มาเลย
ตามมาละ
พี่ดา
กัด
เวทด้วย
รับแล้วรับแล้ว การรอด้วยรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไป
น้องดิ พี่เสียงน้องดิ
โอเค
ไปเดี๋ยวเรา
ได้
หนูก็หนูเรียนไม่ได้
ไปเรียบร้อยครับ
อันนี้ เอลฮอ
เปิดเลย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 เปิดหมดเลยเปิดสองอันเลย
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้วะ
ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ห้องนี้
ไม่ใช่ห้องนี้อาจจะเป็นห้องนี้ ไม่ใช่เหมือนกันอะ
อุ้ยผี
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ผี
โอ้โห ยืดอยู่แบบนี้เลยเหรอ
หนีเถอะไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวถ้าเจอในเกมคือมันจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอในชีวิตจริงอะ
อ่า
วิ่งไปคนละทิศคนละทางเลยอะเธอ
ตามตามตามคนเก่ง
มันคือกุญแจห้องไหนอะมันคือเจอมันคือกุญแจห้องไหน
เดินไปเรื่อยๆก่อนเธอมันอาจจะมี
ป่ะปะมันจะมีห้องล็อก
ตามคนเก่งวันนี้เลย
คนเก่งใครใครคนเก่ง
เปิดห้องนี้ดิ
นี่ไงนี่ไงใช่ชื่อห้องนี้แหละ ได้แล้ว
โอ้
มันคือห้องอะไรหลังเลยอะ เร็วเร็วเร็วเข้ามา ทุกคนช่วยกันฮะ
behind you น้องคุณ
อ้าย
อุ้ย
เมื่อกี้อะไรอะ
ไม่รู้ ดำ
ออฟฟิศ
เฮ้ยเจอกุญแจอีกแล้ว
ไฟล็อกเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยอันนี้มัน อันนี้มันพลิกล็อกนี่หว่า
ฮะ อ่าน
พลิกล็อก
อ่านชื่อด้วยอ่านชื่อกุญแจด้วยนะ
ล็อก ล็อกพลิกพลิกล็อกโอ้
มา
คีย์การ์ดเหรอ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มามามาเอ้าน้องหายไปไหนอะน้องหายไปไหนอะ
การ์ด เอา
เอา
เอาแล้วน้องไป
camera room
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่ปะ
ไปเร็วเร็ว
เอาแล้วน้องหาย
เปิดแล้ว
นี่มันห้อง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ห้องอะไรอะ
เปิดแล้วเปิดแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตามมาพี่มาดิพี่อยู่นี่
ทุกคนมีห้อง
เขาปิดมา แล้ว
bathroom ห้องน้ำทำไมสภาพห้องน้ำมัน
แบดรูม
ไปรอรอพี่ก่อนดิ
โสโครกอย่างเงี้ย
ท้ายอย่างเนี้ยเนี่ย
เธอเธอมานี่ดีกว่า
เอา น้องจะติดกำแพงแล้วนะ
ไม่กลัว
เฮ้ยเรากลัวมัน jump scare อะเธอ เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เฮ้ยโดนสแกนสั่ง โอ้ยเชี่ยเชี่ย
กรุณาอย่าพูดคำหยาบได้ไหม
น้องเดินตามมาดิเอาปล่อยน้องทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
ห้องนี้ต้องนี่ห้องมีผี
เออใช่
ไปครบตัว
แต่ห้องนี้มันล็อกกะเธอ
ห้องนี้ เออห้องนี้มัน
โอ้ย ผีมาแต่หัว
เอ๊ะ
น่ากลัว
อยู่ไหนกันน่ะไม่เห็นเลย
เดินตามถนนเดินตามอัน
อยู่กับน้อง
เดินมาไกลแล้วเนี่ย
นี้มา
เฮ้ยเจอคนตาย
เฮ้ยคุณหมอ
เอาทำไมไม่เจอ
แจ๊แจ๊
เจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้วไปแล้วไปแล้วไป
รอก่อน
เก็บแล้ว
แล้วรีบกลับไปทางเดิมเลย
มันเก็บมาแล้ว
กุญแจห้องอะไร
มันเขียนว่าด็อกเตอร์อ่ะมันเขียนว่าด็อกเตอร์ทีอ่ะ
อยู่ไหนกันเนี่ยมองไม่เห็นเลย
โอเค อันนี้นี่นี่นี่อยู่นี่
น้องอยู่เนี่ย
ทุกคน
ไหนละ
ทุกคนกัดเจอห้อง เออจะกัดเจอกุญแจ doctor key
ด็อก เตอร์เมื่อกี้เราเราจำได้ว่าเราเจอห้องด็อกเตอร์คีห้องนะห้องนะ
โอเคปะ
น้องหายไปแล้วก่อน
เอ้าอย่าบังประตูดิ
น้องหายไปแล้ว
ห้องด็อกเตอร์คีอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเราหาให้ออฟฟิศหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ว่ะ
อันนี้เอา นี่น้องอยู่นี่
ใช่ห้องนี้ปะ ไม่ใช่อ่ะ
ใช่อะ
ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ
ห้องที่ออกมาไงไงหรือว่าจะเป็นห้องแรก
โอ้มั้ง
เดินตามมาดิน้อง
ห้องแรกมั้ง
เออใช่ใช่ใช่นี่
ไกลมากเลยอะ
ใช่มันไกลจริง
นี่มาดูน้องเจอผี เนี่ยผีอีกาเนี่ย
เอ้ย
อีกาเหรอ
ใช่เนี่ยอยู่หน้าห้องเนี่ยอยู่หน้าห้องที่เจอเจอเนี่ยมันเป็นมิตรนะจะบอกให้
ไม่มีนะมันเป็น room
กาเหรอกาเห
เนี่ยห้อง
มันเป็น room หนึ่ง
รอ
room สอง
ห้องพวกนี้หรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยพี่ผมเห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นด็อกเตอร์คี
พี่ผมเดินชิดกัน
เอ้าแล้วเกตหายไปไหนอะ
เนี่ย ทางออก
ไม่รู้
เอาไป
อีกา
เราอยู่ตรงอันนี้เราอยู่ตรงทาง หายไปไหนมาเนี่ยฮะ
เปล่า
ไปเดี๋ยวเราไปหากุญแจเพิ่มเติม
มาดูผีอีกาไงมาดูผีอีกามาไงบอกให้มาดูก็ไม่ดู
จะไปดูได้ยังไงเราจะไปรู้ไหมว่าแต่ละคนเขาอยู่ไหน เอ้าการ์ดการ์ดอยู่ไหนอะ
ว่าความป่า
เดินมาแล้วแล้วเดินตรงมาเลยตรงเดินตรงมาเลย
อันนี้อะไร
การ์ดอยู่ไหน
นี่อะไร
นี่เราอยู่นี่
เดี๋ยวน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละไปเถอะไปฝั่งนั้นกันเถอะ
มาเร็วเรารออยู่นี่เร็ว
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลัง
เอ้า
นี่เดี๋ยวไอติมจะสอนชิดาเดิน
โอ้เพื่ออ่ะนี่ไงเจอแล้ว
อะไรอ่ะหนีจากโรงพยาบาล
อันนี้ cafeteria
มันหนีบอกมันบอกว่าหนีจากโรงพยาบาล
เลิกได้แล้วนะ
และเข้า hospital มันบอกว่าหนีจากโรงพยาบาล
พี่เก้ช่วยหาด็อกเตอร์คีหน่อยดิช่วยหาห้องด็อกเตอร์หน่อย
เออน่าน่าจะตรงลึกเข้าไปปะ เดี๋ยวเรา
ใช่ใช่เหมือนเคยเห็นด็อกเตอร์อะ
ไม่มีแล้วแหละเดินลึกเข้าไปเลย
ดู
เฮ้ย
โทรศัพท์ ดู
เฮ้ย
เจอผีอีกา
เวลา
เราเจอคุณหมอตายอีกแล้วอะ
ตามมาเร็ว
มันเป็นที่หมออีกามั้งเมื่อกี้เจอหมออีกาอยู่อะตอนนี้มันเจอ
ทุกคน เอสฮอ
เกนตามมาเร็ว
ไม่อยู่อะ
หมออีกา
เดินช้าจังเลยพี่เกน
ที่เข้าท่าไปหาคุณแก
มัน ธิดาเดินช้ากว่านี้อีก
เมื่อกี้เราแวะไปดูห้องอันนี้มาห้องพยาบาล
พี่ได้เราตรงมาเรื่อยๆเลยพวกเรามากันแล้ว
เราไปแวะพระรามบาล
ธิดาช่วยด้วย
เอ้าอยู่ไหนกัน อ๋อ
นี่ธิดา
อ๋อธิดา
พวกคุณอยู่ไหนกันหมดแล้วอะเราอยู่กับน้อง
นี่ไงห้องด็อกเตอร์ออฟฟิศ
อันนี้
เออเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ๋อเจอแล้ว
อ๋อ
ระวังด้วยพวกเธอ ระวังจะมีผี
ห้องนี้เจอแล้วเจอแล้วพี่เกดเจอแล้ว
แห่ใส่หน้า
ตามมาเร็ว
ไหน
สีดาถ้าสีดาผีคนหนึ่งมันเป็นผมมัดผมทองพี่โฟเกียนตัวเดือด
แล้วล่ะ
ไปนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่าปะ
เสีย คิด
ทางไหน
น่ากลัวเอ้ยห้องนี้ห้องอะไรมันล็อกอะ
เออทุกคนไปได้ยังไง
เฮ้ย
น้องไปไม่ได้
ใช่ในเกม ในเกมโลบะ
เฮ้ยตรงนี้ไฟกระพริบอ่ะเฮ้ยผี
ทุกคนน้องติดอยู่ทุกคนน้องติดอยู่
<laughs> เข้าไปหน่อยดิ
หน้าห้องด็อกเตอร์ออฟฟิศน้องไปไม่ได้
ปะ
เอาจริงแล้วความจริงแล้วคอปเตอร์แบบ
น้อง เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
คือแบบ คอปเตอร์พูดถึงน้องเยอะมากแล้วก็ไม่
แยกย้ายกันหากุญแจด้วยนะเอ้ย ไล
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาพีเจบี
ลาบอล่าโท
ทางนี้มีอันหนึ่งว่ะ
ฮะ
เจอผีเมื่อกี้
เฮ้ยทุกคนเจอกุญแจ
ว่าหนูชอบ
ว้าย ว้าย อู้
ไหนอะอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาหายไปไหนหมด
เอ้า เมื่อกี้มันกระโจนใส่หน้าเราเลยอะ
นี่ กลับมาที่ด็อกเตอร์ออฟฟิศสิ
อัตเตอร์คอฟฟี่ไอติม
ไอติม ไอติม
เออเออหนูกลัว
แต่บรรยากาศเขาทำหลอนจริงนะ อะไรเชื้อราอะไรทำหลอนหมดเลยอะ
โฟเกนมาเร็วๆ
ค่ะ
พี่โฟเกน
มาทางนี้เร็ว กลับไปทำมาทางนั้นน่ะ
อะ
มาหนูกลัว ตามไปได้ไหมธิดา ธิดาช่วยพี่ด้วย
นี่ ห้องนี้เออห้องนี้เคยมาแล้ว
พี่เหรอพี่ดาก็ ก็
หากุญแจไม่เจอแล้วอะ
โฟเกนช่วยด้วยพี่โฟเกน ก่อนนี้มันบอกเมื่อกี้ไอ้ตัวเนี้ยผมสีเนี้ยมันตีหนูอะ
ไหน
ตีเลย
ชิดาตีไอติม
ฮะตอนไหน
ติมบอก
ธิดาตีไอติม
อะไรอะ ยังบอกโอ้ไม่
เราไม่ได้ตีนะ
ยาว ซุปเปอร์ไลท์มาที่ตูอยู่อ้าว
เออไม่เห็นมีกุญแจเลย
เออ
อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าดูดีๆ
ไม่มี
ตามธิดามาก่อนเอ้ยตามพี่โฟเกน
ชิดา
นี่มันทางเดิม
นี่เราเดินถอยหลัง นี่เห็นป่าว่าเราเดินถอยหลัง
เอ้า
พี่ดาไปทางขวา
โอเค ทางขวาทางขวาปะ
ทางขวาไม่มีอะไรเลยแต่เราเจอกุญแจอะ
แยกกันหา
ปะ
กุญแจก็ไปเก็บมาดิ
เฮ้ยถ้าแยกย้ายกันหามีสิทธิ์ที่จะโดนอันนี้มีสิทธิ์ที่จะโดน ล้างแค้นสูงมาก
เนี่ยธิดา
ไม่ใช่ ว่ะ
ขอร้องเถอะคอปเตอร์เสียงดังๆ
ธิดา
ระวังผีกัสเดินริมริมเข้าไว้
จริงๆแล้วเราไม่ได้เสียง
เอ๊ะก็จะชื่อไป
คือเราไม่ได้ยินเสียงใครพูดเลยได้ยินแต่เสียงน้องน้อง
เขาบอกว่า
ฮะ
พูด
เจ้าของ
ได้ยินเราไหม
เราไม่ได้เสียง
ก็
ได้ยินแต่
แค่ชื่อ
น้องเสียงน้องดังมากเลยอะ
สีความจริงแล้วสีน้องเราขาวไม่ใช่
เสียงมันจะไอ้นะ
โอ้
มันจะหายไปไหนเอ้ยเฮ้ยเราอยู่คนเดียว อยู่ไหนกันล่ะ
เช่นพี่ธิดาพี่โฟกัส
เราอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
เปิดประตูได้ เปิดประตูได้เปิดแล้วอะไรศพ
ผีผี
ใหญ่
ทุกคนเราอยู่คนเดียวพวกเราหลงทางกันแล้ว
ไอ้กิฟกับประตูผีวิ่งไล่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 
ไม่ ทุกคนเราเจอผี เรา เมื่อกี้เราเมื่อกี้ไอติมกับโฟกัสมาที่เข้าห้องนึงอ่ะเนี่ยไอติม
ไอติมกับโฟกัสเหรอ
อยู่กึ่ง ไอติมอยู่กึ่งออกกึ่งในอ่ะนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละจะเจอเออคล้ายๆเนี่ยตรงเนี้ยมันมีผีเนี่ยกัดรู้เนี่ย
ใช่ตรงนี้มันมีผี
เนี่ย เนี่ยมีผีอ่ะไม่เชื่อลองเปิดประตู
กัสรู้เหรอ
ใช่
เราอยู่เราอยู่ริมกำแพงตอนนี้คือพวกเราไม่รู้
ไอชีดัส เรียกเรียกกัสเหมือนเรียกเพื่อนอะเอาเรียกกัสเหมือนเรียกเพื่อนอะ ไอดูร้านมีผี
เรียกพี่กัด เนี่ยเนี่ยมีผีมีซาก
กัส พี่กัสเหรอ
เปิดประตูเองแล้วกัน
เฮ้ย เดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนที่เราเจอเพื่อนก่อนละกัน
ประตูเอง เนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยตอนนี้เราหาคุณโฟกัสเจอแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินตามคุณโฟกัสไปเลย ปะปะ
กำลังส
พี่เก้นหาย
เก้นกับ
ทุกคน
ไอติมตายแล้ว
ตายแล้วใช่
แล้วก็มาเกิดจุดเดิมเลยอ่ะจุดจุดเดิมเป็น
อ๋อไปเกิดที่จุดเดิมเลยเหรอ
พี่
ใช่
เนี่ย
อุ้ยผี
อ้าย ผี ผีน่ากลัว
พี่ดาช่วยด้วย
นี่ไงพี่เก้น
เก้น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  เก้นระวังตรงนี้พี่พี่ ไอ้
กับพีเตอร์
ผีมันทำร้ายน้องติมไม่ได้งั้นน้องติมอยู่นี่แล้วกันนะ
ติมเกิดหรือยังติมเกิดหรือยัง
พี่ดา
เก้นเดินรอคนอื่นด้วยดิเดี๋ยวก็หลงทางกันหรอกเอ้า
โอ้ไอติม
ไม่รู้เลย
แล้วก่อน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 
เชียดู
เอาปะเดี๋ยวรอกันก่อน ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูดิในห้องน้ำมีกุญแจหรือเปล่า
เราเข้าไปดูแล้วมันไม่มี
มีแต่คราบเลือด
ไปต่อ
เอ้ยแล้วก็อะไรเนี่ยกระจก
มันมีห้องนึงที่พี่เกดตายอ่ะ มันต้องเข้าห้องให้ได้ก่อนที่จะโดนฆ่าพี่เกด
เฮีย
เอ้าเราหลงทางกับพวกเธออีกแล้วอ่ะ
เธอเราอยู่ในห้องน้ำอ่ะเธออย่าแวะดิ
อ๋อนี่ไง
เอออย่าแวะดิ
<laughs>
แวะแล้วก็หายหายแบบเนี้ย
อ่ะ
ก็นั่นแหละเราก็หากุญแจอยู่
หา
เราต้องรวมตัวกันไว้แค่อย่าแซงเราดิ
ห้องซ้ายตรงไปเลยห้องซ้ายตรง
ช่วยหนูด้วยนะพี่โฟแก้มช่วยหนูด้วยพี่โฟ
แล้วมีโฆษณามาใหม่ เอ
พี่น้องไม่ได้แล้วพี่ไปอยู่ที่อื่นแล้ว
B A B
เนี่ยอยู่กับพวกเราสามคน
หอยเชลล์พัน เป็นกระเทียม
ห้องห้องนี้แหละ
ที่อะไรนะ เฮ้ยกุญแจเปิดแล้ว
สอง ด้วยขอว่า
แล้วเกน
ห้องนี้แหละ มีผี
จริงดิ
ใช่ พี่แกตายกับแก
เอ้ย
เฮ้ยนั่นมันศพแกนี่
แล้วนั่นก็
ระวังผีด้วยนะ ระวังผีด้วย
เอ้ย เอ้ย
นะ
ทำไมมีพี่แค่สองคนอ่ะ
นะเออ
ฮะ
คนที่เต้นกับหนูเมื่อวานใช่เพื่อนในกลุ่ม
พี่ดาอย่าปิดประตู
ใช่ใช่
เจ้าเด็กๆแกหนีไป
เอ้ย
พี่ดาอย่าปิดประตูผีมา
ไหน
เอ้ยเกนเกนไป เกน
เธออย่าปิดประตู
เฮ้ยทำไมมีเกนสองคนน่ะ ผีผี กัดผีมาดีดิน้องผีอย่าไปไล่เพื่อนฉัน ทุกคน ไอติมเหลือแต่หน้าสีเขียวแล้วตอนเนี้ย เอ้ยเรามีไฟฉายสองอันน่ะ ผีมาแล้ว
เปิดประตูเปิดประตูก่อนเปิดประตู
กัดผีผี อ้าว เฮ้ยแกมาตามฉันที่ไงไปตามเพื่อนฉัน
ตามเราอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ตามแล้วไม่ได้ตามแล้ว
พ่อว่าพอดีเหงา
เปิดประตูทุกคนต้องมีคนเปิดประตูแล้วมีคนล่ออยู่คนนึง
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราล่อเอง
ไป
หาผี
ห้องนี้ โอ้ย
เวลาจะแล้ว
ผีมันมาจากมุมนี้ อย่าตามเพื่อนฉันมาตามฉันนี่อย่าอย่าฉันเอามาตามฉันที
เฮ้ยเธอละเธอเธอล่อเอออย่างนั้นแหละเปิดประตูไม่ใช่เปิดประตู
เดี๋ยวเราล่อมันเอง เดี๋ยวเรารอ
แมว
จุดที่ผีเกิดนั่นแหละ
แมวแมว ไปไปไป
มันมาแล้วนี่นี่ตามฉันมาตามฉันมาตามฉันไอ้ยกัดมันไปหากัด
เจอทางออกแล้ว ทางนี้
เร็วเร็วเร็ว
ทางไหน
ไหนไหน
ทางไหน
ไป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 
ทางไหน
ไหนทางออกไอ้
โอ้
ในที่สุดเจอสักที
โอ้ย
ปะโถเอ้ยหนูตาย
นี่มันคือทางออกที่ดีใช่ไหมเกน ทำไมหน้านี้เราคุ้นๆ
โอ้โหรูปยิ้มรูปยิ้มเลย
เอ้ยไม่นั่นมันคือฆาตกรในด่านนั้นนี่นะ
โอ้
นะ เดี๋ยวเราเดินกัน
น่าจะใช่
ไหนต่อ มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรห้ามแยกกันนะห้ามแยกกัน
อยู่ด้วยกันตลอด
ทางออก
เร็วๆ
โอ้
ไป
ลูก
ไม่ต้องโคบาแล้วมี
จึ๊บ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 
โคบาต้องโคหาโคบา
ใช่ล็อก ไฟ อยู่ห้องนี้หรือเปล่าอ่ะนี่กล่องอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ กล่องกล่องไว้เพื่ออะไร
ฝั่งนู้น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 
ไปไป
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ห้องเก็บของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ด้วยกันตลอด
มี
หาแถวๆนี้
ไม่มีไม่มี
ปะ
ห้องนี้ไม่
เกดอย่าเดินไปก่อนดิ
จะได้หาก่อนไงไม่ต้องเดินนี่ห้องนี้เปล่าห้องนี้เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหนไหน ไปเร็ว
อ้าวไม่ได้แยกอ่ะ
ฮะ
มีฮับฮับไร้สารฮับไร้สาร
ไปเร็ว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 เร็ว
ฮ่าฮ่า วิ่งไปเลย
เร็ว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 สิ
เร็ว
จะหันหลังเพื่อ
เดี๋ยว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  วิ่งเลยวิ่งเลยเว้ยเปิดได้แล้ว
เย่
วิ่งลูกมาวิ่ง
ระวังละระวังหลังด้วยทุกเธอ
โอ้
โอ้ย
my god โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
มันมีเสียงแปลกๆตลอดทางเลยอะ
อุ้ย อุ้ย
จบแล้
เย
โอ้
ว
้ โอ้
โอ้โห
เอ้ ย
แล้วในที่สุดนะคะพวกเราสามคนเนี่ยก็รอดออกมาจากโรงพยาบาลอันโหดร้ายนี้ได้ ถ้าใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย